เริ่มต้นสตังค์และป้าแต๋วช่วยกันสับชิ้นไก่บ้าน จัดการฟาดมีดลงคมสับขยับแยกชิ้น หั่นท่อนไว้คือพริกไทยอ่อน เมื่อสมุนไพรเริ่มแหลกแทรกตามคือพริกแห้ง ต่อด้วยพริกไทยดำ พริกจินดา เมื่อน้ำแกงเดือดพลุ่งพล่าน เติมใส่ได้คือพริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้า ใบมะกรูดและกระชาย ตามต่อได้คือชิ้นกล้วยงาช้าง ปิดท้ายโรยใส่ได้คือใบยี่หร่า กลิ่นมันช่างหอมเข้าท่า ลอยฟุ้งเลยล่ะครับ